มีหลายคนชื่นชอบไวน์ทางตอนเหนือของอิตาลี Valpolicella ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนมันจะมีหลาย ๆ คำที่เพิ่มมา แต่ละคำที่กำกับมาก็จะมีราคาที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถูกเดี๋ยวแพง ก็งง ๆ อยู่เหมือนกันครับ มันยี่ห้อหรืออะไรกันเนี่ย ลองซื้อมาชิมรสชาติก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ดิวจะมาเฉลยให้ใน สอง นาทีครับ Valpolicella เป็นเขตหนึ่งในบริเวณเมืองเวโรนานะครับ ระหว่างทางจากเมืองมิลานไปเวนิส เมืองนี้จะเป็นฉากต้นเรื่องของโรมิโอแอนด์จูเลียตของเชคสเปียร์ครับ แล้วก็จะมีรูปหล่อของจูเลียตที่นักท่องเที่ยวชอบไปจับนมกันครับ ไวน์ที่ติดฉลาก Valpolicella เฉยๆ จะเป็นไวน์แดงปกติครับ ที่ทำจากองุ่นชื่อกอฟีนาให้กลิ่นและรสอ่อนไม่ค่อยเข้มข้น ราคาก็เลยไม่ค่อยแพงครับ เขาเลยคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ไวน์มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ก็เลยเอาองุ่นกอฟีนาไปตากให้พอแห้งแบบ semi-dry ครับเมื่อไล่น้ำในผลองุ่นออกทำให้ระดับน้ำตาลความเปรี้ยว กลิ่นสีรสเข้มข้นขึ้นครับ การทำ semi-dry นี้เรียกว่า appassimento ครับ แล้วก็เอาเจ้าองุ่น semi-dry นี้ไปคั้น ใส่ยีสต์หมัก ถ้าเจ้ายีสต์แข็งแรงกินน้ำตาลจนหมด ก็จะได้ไวน์ที่ dry เรียกว่า Amarone ครับ แต่ถ้าเจ้ายีสต์กินน้ำตาลไม่หมดช็อกน้ำตาลไปซะก่อน ก็จะได้ไวน์หวานแอลกอฮอล์ต่ำ เพราะว่าเหลือน้ำตาลในไวน์เยอะเรียกว่า Recioto ครับ กระบวนการเนี่ยครับยุ่งยากมากขึ้นทำให้เจ้าไวน์ทั้งสองตัวนี้มีราคาที่สูงขึ้นครับ ทีนี้กากองุ่นและไวน์ที่ค้างอยู่ในกากก็ยังมีน้ำตาลและยีสต์เหลืออยู่ ยังหอมอยู่ด้วยครับ ไม่เอาทิ้งดีกว่า เอามาใช้เพิ่มกลิ่นและรสได้ ด้วยการเอากลับมาใส่เจ้าไวน์แดง Valpolicella ตัวแรกนะครับ ซึ่งไวน์ตัวแรกเนี่ยผ่านการหมักแบบปกติมาแล้วใช่ไหมครับ พอใส่กากเนี้ยเข้าไป แล้วก็มียีสต์ที่ยังไม่ตาย ก็เกิดการหมักครั้งที่สอง ได้ไวน์แดงแบบ dry ที่เข้มข้นขึ้นครับ เราเรียกว่า Ripasso แต่ความเข้มข้นเนี้ยก็ไม่เท่า Amarone นะครับเรามีราคาที่ย่อมเยาวกว่า เป็นไงบ้างครับดิวสรุปให้เข้าใจง่ายมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ไปลองหาชิมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนอื่นๆ จะได้ประโยชน์จากคอนเทนต์ไวน์ดีๆนี้ด้วย Cheers ครับ แล้วก็อย่าดื่มเยอะเกินไปนะครับ บ๊ายบาย